สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เปิดภาพสองผู้นำลาวจีน ทำพิธีเปิดบูธรถไฟสายประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลาบ่าย 3 โมง มีพิธีเปิดทางรถไฟลาวจีน โดยการเข้าร่วมของท่านทองลุน ศรีสุฤทธิ์เลขาธิการใหญ่พรรคประชาชนปฏิวัติลาว ประธานประเทศสปป.ลาว และท่านสีจิ้นผิงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประธานาธิบดีจีน พิธีเปิดรถไฟลาวจีนผ่านวิดีโอทางไกล มีการถ่ายทอดพร้อมกันจากสถานีโทรทัศน์แห่งชาติลาว สถานีโทรทัศน์แห่งชาติจีนประจำคุนหมิง และสถานีโทรทัศน์แห่งชาติจีนประจำปักกิ่ง การถ่ายทอดพิธีเปิดรถไฟลาวจีนจากทั้ง 4 จุดทั้งในจีนและประเทศลาว จุดที่ 1 ก็คือหอประชุมแห่งชาติลาว สถานที่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยท่านทองลุนศรีสุดฤทธิ์ จุดที่ 2 สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์จุดปล่อยขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์ โดยท่านพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรี จุดที่ 3 สถานีรถไฟกุนหมิงจุดปล่อยขบวนรถไฟเที่ยวแรก จากกุนหมิงถึงบ่อหานแล้วก็จุดที่ 4 นครหลวงปักกิ่ง โดยการเข้าร่วมของท่านสีจิ้นผิง ท่านทองลุนศรีสุดฤทธิ์และท่านสีจิ้นผิงได้ผลัดกันกล่าวคำปราศัยในพิธีเปิดหลังจากนั้น ผู้บัญชาการรถไฟขบวนล้านช้าง และขบวนรถไฟฝูซิ่งที่คุนหมิงได้ขออนุญาตเดินทางรถจากท่านทองลุนและท่านสีจิ้นผิง เมื่อผู้นำลาวจีนเอ่ยคำอนุญาต ให้เดินรถได้รถไฟขบวนล้านช้าง และรถไฟฝูซิ่งก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีทั้งในนครหลวงเวียงจันทน์และนครคุนหมิง ขบวนล้านช้างเที่ยวปฐมฤกษ์มีท่านพันคำวิภาวัน นายกรัฐมนตรีลาวได้นำพาคณะรัฐมนตรีร่วมนั่งรถไฟไปถึงสถานีวังเวียง ท่านพันคำได้ให้สัมภาษณ์สื่อ จากประเทศจีนว่าถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่ อยากนั่งรถไฟไปเที่ยวคุนหมิงและจะไปเที่ยวปักกิ่งด้วย วันที่ 4 ธันวาคม 2564 บริษัทรถไฟลาวจีน ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปใช้บริการรถไฟ EMU ขบวนล้านช้างระยะแรก จะวิ่งวันละ 2 เที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิด นครหลวงเวียงจันทน์ถึงบ่อเต็นไปกลับใช้เวลา 4 ชั่วโมง นครหลวงเวียงจันทน์ถึงหลวงพระบางไปกลับใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง ในส่วนของรถไฟจีน ฝูซิ่ง ได้เริ่มบริการแก่ประชาชนเที่ยวแรกในวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ที่นครคุนหมิงไปถึงบ่อหานไปกลับใช้เวลา 4 ชั่วโมง ในช่วงนี้มีสถานการณ์โควิดทั้งสองประเทศยังไม่เปิดรับคนต่างชาติ รถไฟลาวและรถไฟจีนจึงวิ่งบริการเฉพาะภายในประเทศเท่านั้น สำหรับรถขบวนสินค้าสามารถวิ่งจากนครหลวงเวียงจันทน์ถึงคุนหมิง ซึ่งเริ่มเที่ยวแรกในวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา นี่คือความคืบหน้าและเป็นภาพประวัติศาสตร์ ในการเปิดใช้ขบวนรถไฟลาวจีน หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วน และหวังว่าในอนาคตจะได้ใช้เส้นทาง ถ้าสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้น ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ